วันนี้นะคะเราอยู่กับ Mitsubishi Mirage นะคะ รุ่น GLX นะคะ เป็นเครื่อง 1.2 เบนซิน ปี 2013 นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยแค่แสนต้นๆเท่านั้นราคาเอื้อมถึงได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้นะคะ ผ่อนประมาณ 2,500 เท่านั้นนะคะ เราดูสภาพเขาเลยนะคะ ได้เป็นบอดี้สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้งเลยทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีเหลืองไม่ต้องไปขัดเพิ่มนะคะ ไม่มีแตกลายงาเลยนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบทั้งสองด้านนะคะ ซี่ๆต่างๆ อยู่ครบนะก็จะเป็นดำด้านๆแบบนี้แต่ว่าเราจะลงน้ำยาให้ตอนที่ทุกคนแบบว่ารับรถแล้วพร้อมรับรถเนี่ย เราจะลงน้ำยาให้มันแบบเงากว่านี้นะคะทุกคนแล้วก็ โลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบนะ ข้างหน้าเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะ อยู่ครบเป๊ะหมดเลยช่องไฟต่างๆ ตรงเป๊ะนะคะ ตรงนี้ ล้อเนี่ยได้เป็นล้อเดิมๆเลย นี่ไฟเลี้ยวไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงาเลยนะคะ กระจกไม่เคยมีเบียดมาก่อน รถทรงสวยนะคะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดมาให้แล้วนะ ติดมาแบบนี้เลย แล้วก็กันสาดมีมาให้ครบนะคะ ทั้ง 4 ด้าน นะรถท้ายไม่มีห้อยนะคะ ไม่ได้มีการขนของหนักก็คือบางคนเนี่ยอาจจะมองเล็กๆว่ามองว่ารถเล็กๆเนี่ยมันท้ายห้อยได้ด้วยหรอ บางคนเนี่ยคือการแบบขนของหนักหรือว่าแต่งแบบโหลดต่ำอะไรอย่างเงี้ยพวกรถเล็กๆเนี่ยแต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีเลยเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งนะคะ แล้วก็ ช่องไฟต่างๆ ตรงเป๊ะเลย ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ครบไม่มีแตกหักนะคะ โลโก้มิตซูอยู่ครบ โลโก้ Mirage อยู่ครบนะคะ โอเค ด้านท้ายเนี่ยสามารถเก็บของได้กว้างขวาง แล้วก็สามารถพับเบาะลงไปได้อีกนะคะ ตรงนี้ พลาสติกตรงนี้ไม่รับการกระแทกเลยทุกคน เดิมๆดำๆด้านๆอย่างนี้เลย นะแล้วก็พวกเม็ดต่างๆนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบ รอยเนี่ยยังชัดอยู่เลยนะ ดำๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้าน นี่ น็อตต่างๆยังเดิมๆนะคะ โอเค ข้างหลังเนี่ยคือแบบ ไม่เคยมีชนเหมือนกันนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่ ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งนะคะ ตรงนี้แล้วก็ช่องไฟเนี่ยตรงเป๊ะเลย รับกับล้อเดิมๆของเขาคือคันนี้นะสภาพแต่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ แผงประตูสวยมากนะคะ สะอาดเลยไม่มีฝุ่นเกาะไม่มีคราบต่างๆเลยนะแล้วก็ข้างในเนี่ยได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ปีกไม่มีล้มแล้วก็เบาะไม่มีตำหนิเลยนะ ได้เป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะ คนตัวใหญ่หรือว่า แผงประตู สะอาดมากนะคะ ก็เป็นพลาสติกตรงนี้ทั้งหมดเลย ไม่มีแตกหักนะ แล้วก็ เบาะด้านข้าง ปีกไม่มีล้มเลยนะคะทุกคน นี่เป็นกับผ้ากำมะหยี่แบบนี้ นะ สวยมากสภาพนะ แล้วก็คอนโซลของเขานะคะ ไม่ได้มีการวางคราบกาวเลย คือแบบสภาพเดิมๆนะ ช่องแอร์ไม่มีหักนะ แล้วก็ ลิ้นชักสะอาดนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ช่องแอร์ต่างๆ ปุ่มปรับต่างๆ ใช้งานได้ แอร์เย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน นี่กระจกไม่มีเบียดนะคะ ฝั่งนี้ ไฟต่างๆ ไม่มีแตกหักเลย ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งก็คือแบบนี้เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนจนขับเท่านั้นนะคะ แบบว่าคนใช้รถคันแรกก็ขับได้นะ อ่ะ มาทางนี้ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูเบาะด้านหน้าก่อน อ่ะแผงประตูก่อน แผงประตูนะคะ สะอาดมากนะคะ ตรงนี้ก็ปุ่มต่างๆ ยังใช้งานได้นะลำโพงไม่มีทะลุเลย แล้วก็ด้านใน มากันที่พวงมาลัย อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ สภาพ 90% ก็คือยังใช้งานได้ปกตินะ คอนโซลหน้าสะอาดมาก แล้วก็ปุ่ม Engine Start ที่ทุกคนแบบว่า เฮ้ย รุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยมันแบบปุ่ม Engine แล้วก็ผ่อนแค่ 2,500 ทุกคน คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ เบาะคนขับก็ปีกไม่มีล้มเลย สภาพยังตึงๆอยู่เลยทุกคนนะ ด้านในคือสะอาดมากไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้ว เดี๋ยวดูตรงนี้ กระจกนะคะ กระจกไม่มีแตกหักเลย ปึ๊บ ไฟติดนะคะ เดี๋ยวดู สะอาดมากนะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีคราบเลย ด้วยความเป็นพลาสติกเนี่ยก็อาจจะมีแบบรอยแตกหักบ้าง แต่นี้ไม่มีเลยนะ แล้วก็ด้านในเหมือนเดิม เบาะต่างๆสะอาดมากนะคะ โอเค นะ ก็แทบไม่ต้องดูอะไรแล้ว ต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะคะ เป็นเครื่องเดิมๆของเขาเลย 1.2 นะคะ เครื่อง 1,200 เบนซินนะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการลงน้ำยาเลยนะ เนี่ย ขนาดไม่ลงยังไม่มีคราบเลยนะ แล้วก็ พวกรอยต่างๆน็อตต่างๆ คือเดิมๆนะคะ เนี่ยรอยอาร์คที่เกาะตามเนี่ย ชัดเจนเลยนะ ไม่ได้มีเครื่องไม่ได้มีการชนมานะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนคือเครื่องเดิมๆของเขาป้ายแดงเลย โอเค แล้วก็พวกคานด้านหน้าต่างๆ ก็สภาพสวยมากนะ นี่น็อตสวย นะคะ แบตอยู่ครบนะ ก็คือไม่ต้องดูอีกแล้ว แล้วก็อันนี้ที่เราสอนว่ามันคือสิ่งที่ควรจะมีที่ควรจะจดจำมากก็คือแบบมันเป็นการแบบว่าการเกิดอัคคีภัยเวลาแบบเครื่องมันร้อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสามารถป้องกันได้ แล้วก็ยังอยู่ครบนะคะ ใช้งานได้ปกติก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ เครื่อง 1.2 ปี 2013 เป็นตัว GLX นะคะ ราคาแค่ 137,000 บาทนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนจนอย่างที่บอก ก็เป็น วัยรุ่นที่ต้องการใช้รถคันแรกนะคะ ที่ต้องการแบบว่าไม่ต้องห่วงแบบว่าค่าอะไหล่แพงอะไรอย่างเงี้ย ก็มาคันนี้ได้นะคะ ค่าผ่อนก็ถูก หรือว่าใครจะมาจบสดไปเลยก็ได้นะคะ ราคา 137,000นะคะ ผ่อนก็แค่ 2,500 เท่านั้นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจ เข้ามาทดลองขับเข้ามาได้ที่ถนนรามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก่อนเลยที่ @dd34 นะคะ ก็วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ